สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของความหวาน ความหวานเกี่ยวอะไรกับการออกกำลังกาย และเป็นสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เรา ลดไขมันได้ไม่สำเร็จ เพราะคุณกินหวานมากเกินไป วันนี้เราจะพูดถึงฮอร์โมนตัวหนึ่งครับ ซึ่งนั่นก็คืออินซูลิน อินซูลินเนี่ยถูกผลิตโดยตับอ่อน ซึ่งมันจะมีหน้าที่กลไกในการ ทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยลดระดับลง สมมติว่าถ้าเกิดผมกินคาร์โบไฮเดรตกินขนมปัง กินเค้กเข้าไปเนี่ย อินซูลินตัวนี้นะครับ ก็จะ ย่อย สารอาหารที่ผมกินเข้าไปอย่างเช่นเค้ก carb กลายเป็น กลูโคสซึ่งมันก็คือน้ำตาลในเลือด ซึ่งถ้าเกิดระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นนะครับ ตับอ่อนเนี่ยจะหลั่งอินซูลินออกมานะครับ ซึ่งอินซูลินเนี่ยมีหน้าที่ช่วยนำน้ำตาลในเลือดเข้าสู่เซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงาน มีประโยชน์มีประโยชน์ น้ำตาลในเลือดส่วนเกินจะถูกเก็บไว้ในไกลโคเจน ซึ่งจะอยู่ในตับและกล้ามเนื้อ แต่ถ้าเกิดเรากินคาร์โบไฮเดรตหรือกินของหวานมากเกินไปนะครับ ร่างกายจะเก็บในรูปแบบของไขมัน ทุกคนเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดเรากิน carb เกินเนี่ย หรือว่าน้ำตาลเกินที่ เขากำหนดไว้ประมาณ 26 กรัมนะครับ ร่างกายก็จะเก็บเป็นรูปแบบของไขมัน ซึ่งไอไขมันตัวนี้ก็จะใช้เป็นพลังงานสำรองอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราจะใช้พลังงานในไกลโคเจนให้หมดไปก่อน ซึ่งคลิปก่อนที่ผมนำเสนอไป นั่นก็คือควร cardio ก่อนไหมหรือว่า weight ก่อน อันนั้นก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับการใช้พลังงานนั่นเอง ซึ่งไกลโคเจนเนี่ยก็จะถูกใช้ตอนเราเล่น weight ซึ่งไขมันก็จะใช้ตอนเล่น cardio นั่นเองครับ แล้วทีนี้อินซูลินทำให้เราอ้วนไหม เวลาที่เรากินอาหารที่มีน้ำตาลหรือว่าแป้งบ่อยๆเนี่ยหรือว่ากินเกินเนี่ย มันไม่มีช่วงให้ร่างกายได้อดอาหารเลยนะครับ แล้วเรารวมทั้งยังไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอีกนะครับ ร่างกายก็จะเก็บพลังงานที่เราได้จากคาร์โบไฮเดรตตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นไขมัน ซึ่งอินซูลินสูงเนี่ย ก็จะไปขัดขวางการดึงไขมันออกมานะครับทำให้ลดน้ำหนักยาก นอกจากนี้นะครับ หากมีภาวะดื้ออินซูลินนะครับ ร่างกายจะผลิตอินซูลินมากยิ่งขึ้นทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงอยู่ตลอดนะครับ แล้วพอทีเนี้ยมันไม่มีที่เก็บไกลโคเจนแล้วไง ร่างกายก็เลยเก็บในรูปแบบไขมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ไอตัวน้ำตาลที่มันอยู่ในเลือดเนี่ยมันก็ไปลอยฟ่องอยู่นะครับทำให้เราเสี่ยงเป็นโรคอ้วนแล้วก็เป็นเบาหวานได้นะครับ ทีนี้ แล้วทีนี้มันเกี่ยวกับการออกกำลังกายยังไง ซึ่งมันก็เกี่ยวนะครับ ถ้าเกิดเรา มีอินซูลินมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เราลดไขมันยากอันดับแรกนะครับ แล้วก็อันดับที่2นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะออกกำลังกายแรกๆใช่ไหมหลายคนบอกว่าตัดอาหารคือกินให้น้อยไปเลย แต่จริงๆเราควรจะลดระดับอินซูลินลงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาลดสารอาหารทีหลัง เพื่อ ปรับสมดุลของการเผาผลาญให้ดีมากยิ่งขึ้น ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะควบคุมความสมดุลของอินซูลินนะครับ ก็ให้เราพยายามลดน้ำตาล ลดแป้งนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็อาจจะมีการทำ IF บ้างนะครับ ซึ่งการทำ IF เนี่ยแรกๆนะครับ มันก็จะแบ่งเป็น หลายสูตรเลย 16 8 ผมจำไม่ได้แล้วมันมีหลายสูตร พัก 16 ชั่วโมง กิน 8 ชั่วโมงประมาณนี้ ผมจะทำสูตรนี้ พัก 16 กิน 8 ซึ่งใน 8 ชั่วโมงเนี่ยเราไม่ได้กินทีเดียวนะครับ เราจะค่อยๆกิน อย่างเช่นผมเริ่มตอนบ่าย 2ไปเลิกอีกทีตอนประมาณ 3-4 ทุ่ม ซึ่งตรงนี้ผมก็จะกินสักตอนบ่าย 2แล้วก็ไปกินตอน 4 โมง แล้วก็กินตอน 1 ทุ่มว่าไปนะครับ การแบ่งช่วงนะครับ มันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกโหยตอนที่เราพักนะครับ ซึ่งมันก็จะมีข้อดี มันจะช่วยลดระดับอินซูลินลงนะครับ ทำให้เรา รู้สึกแบบสบายตัวมากยิ่งขึ้นอ่ะ มันแรกๆมันจะทำยากนะครับ แต่ว่าหลังๆมันก็จะเริ่มชินไปเองนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดระดับน้ำตาลในเลือดของเราแปรปรวนนะครับ มันจะทำให้เราอยากอาหารอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดเราแบบ กินพวก ของหวานคาร์โบไฮเดรต เค้กอะไรเนี่ยมากเกินไปนะครับ มันจะทำให้สมองเราเข้าใจว่าขาดพลังงานทำให้เราอยากกินอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เราอยากหวานนะครับ ทีนี้ปัญหาต่อมานะครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเขานอนน้อยเขาเกิดความเครียดเยอะนะครับ พอเรานอนน้อยนะครับ ฮอร์โมนเกรลินก็จะสูงขึ้น แล้วก็ฮอร์โมนความอิ่มเนี่ยก็จะลดลง ซึ่งความเครียดเนี่ยทำให้เราหลั่งคอร์ติซอลออกมานะครับทำให้เรากระตุ้น การหิว แล้วก็ทำให้อยากของหวานแป้งน้ำตาล เพราะ สารอาหารเหล่านี้มันจะหลั่ง เคมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโดปามีน ซึ่งทำให้เรารู้สึกดี กินโปรตีนน้อยแล้วก็ขาดไฟเบอร์ หากเรากินอาหารที่มีแต่พวกแป้งของมันนะครับทำให้เรา จะอิ่มไม่นาน แล้วก็น้ำตาลในเลือดเหวี่ยง อยากกินของหวาน พอเรากินเยอะ มันไปเก็บในไกลโคเจนแล้วมันเต็มแล้ว มันก็จะเก็บในไขมัน เหมือนที่ผมบอกไปในข้างต้นนะครับ ทีนี้นะครับ ก็การเพิ่มการเผาผลาญให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามีเป้าหมายที่จะกินให้ได้เยอะขึ้นถูกไหม ทีนี้เราจะต้องมาปรับกันนะครับว่า เรานั้นจะทำยังไงได้บ้างเพื่อเพิ่มการเผาผลาญนั่นเอง เป้าหมายแรกของเรานะครับ คือเราจะต้องการดึงไขมันมาใช้ นั่นหมายความว่าเราจะต้องลดระดับอินซูลินลง เพื่อให้ร่างกายใช้พลังงานในไกลโคเจน หมด แล้วก็ไปใช้ไขมันสำรองแทน พอเราทำได้นะครับ ในการลดอินซูลินสำเร็จแล้วเนี่ย เราก็จะปรับสารอาหารให้เหมาะสมนะครับ ไม่ใช่อดอาหารทันทีนะครับ ให้กินแบบ ไม่ต้องฝืนแล้วก็ไม่เครียดนะครับ เครียดเราก็จะหิวอีกนะครับ เราต้องเริ่มจากการ ลดแป้งลดของหวานก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีการทำ IF สัก 3-4 วัน เพื่อให้ร่างกายสามารถปรับสมดุล ของการใช้พลังงานได้นะครับ เพื่อให้ร่างกายมันเกิดการใช้ไขมันบ้างนะครับ เวลาที่เราไม่ได้กิน และทีนี้พอช่วงที่เราไม่ได้กินเนี่ยร่างกายก็จะหลั่งโกรทฮอร์โมนเพิ่มขึ้นนะครับ อันดับที่3นะครับให้เพิ่มโปรตีนและไฟเบอร์ในมื้ออาหารนะครับ แล้วก็4นะครับถ้ามีโอกาสนะครับในตอนเช้าเนี่ย ก็อาจจะออกกำลังกายตอนท้องว่างบ้างนะครับ หลังจากที่ข้ามวันไปแล้วแล้วเราออกกำลังกายตอนท้องว่างเนี่ยมันก็จะช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าตอนนี้ร่างกายยังไม่มีอินซูลินยังไม่มีคาร์โบไฮเดรตเข้ามานะครับ ยังไม่ต้องใช้พลังงานจากส่วนใดๆเลยนะครับ อาจจะมีพลังงานจากไกลโคเจนเหลืออยู่นะครับ เราก็ยังสามารถใช้งาน ร่างกายตอนที่ออกกำลังกายท้องว่างได้ แล้วก็นอนพักผ่อนให้เพียงพอครับ แล้วก็มันจะช่วยลดความเครียดด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากินน้อยลงเนี่ย ระบบร่างกายเนี่ยก็จะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงานนะครับทำให้กล้ามเนื้อหายเผาผลาญไขมันยากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันไม่มีพลังงานเข้าไปนะครับ แล้วก็หิวจัดโหยนะครับ ถ้าเกิดเราตะบะแตกแล้วเรากลับไปกินเยอะเนี่ย เราก็จะกลับไปอ้วนเหมือนเดิมครับโอเค ขอสรุปเป็นระดับขั้นตอนแล้วกันนะครับ คือปรับอาหารนะครับ ลดของหวาน ลดของ ที่มัน ไม่ดีอย่างเช่นเค้กอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพิ่มโปรตีน เพิ่มไฟเบอร์ แล้วก็2นะครับ เริ่มการกินแบบ IF เพื่อลดระดับอินซูลิน 3 อาจจะออกกำลังกายเบาๆ เล่น weight training cardio ช้าๆ4จัดการความเครียดแล้วก็นอนให้เพียงพอนะครับ5นะครับ ค่อยๆปรับปริมาณแคลอรี่ เมื่อไขมันลงช้านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ